สวัสดีครับวันนี้Sandto Shop จะพาน้องๆมาเติมน้ำยาหล่อเย็นของ โตโยต้า ยาริส นะครับผมเครื่อง 1.2 นะครับผม คันนี้ เราเปลี่ยนพัดลมไปนะครับผมก็ ถอดท่อน้ำออกมาไม่มีน้ำไหลนะครับผมหม้อพักก็ไม่มีน้ำนะครับผม แต่ว่าในหม้อน้ำมีเยอะแค่ไหนเราไม่รู้นะผมก็เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันว่าแกลลอนนี้3 ลิตร จะพอไหมนะครับผม อ่ะเริ่มเลย อู้
อืม
พุ่งเลย จะไม่พอที่6นี่แหละมั้ง
มันเข้าไปในนี้หรือเปล่า เราต้องเติมต่างหาก
มันไม่เข้าหรอกหม้อน้ำยังไม่เต็มเลย เต็มแล้ว
ได้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ใช้คนเล็กก็ได้
2 ลิตรอะ ตอนแรกว่าจะให้ตัวเองใช้ของเล็กก่อน
ส่องไฟให้หน่อย
ไฟฉายอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนี้
มองโอ้นี่ไงนี่ พอดีแหละครึ่งหนึ่ง ประมาณไหนประมาณนี้เหรอ เดี๋ยวครึ่งหนึ่งไหม ประมาณครึ่งยัง หนักมากแค่ไหน
เพราะว่าเราคาดการณ์ไม่ถูกนะครับผมถ้าเราเอาแกลลอนเล็กมาเนี่ยสมมติว่าเราเติมไป1แกลลอน2แกลลอน3แกลลอนนะครับผมก็มันแกลลอนเล็กก็จะแพงกว่านะครับผมก็เลยต้องใช้แกลลอนใหญ่ครับผมแกลลอนใหญ่สรุปแล้วเราใช้ไปประมาณนี้เกือบครึ่งหนึ่งครับผม ครึ่งหนึ่งก็ใช้2แกลลอนพอดีเป็นแกลลอนเล็กนะครับผม ก็ที่เหลือก็ไว้เติมนะครับผมคันนี้มาก็คือแห้ง หม้อน้ำพักน้ำนี่ก็แห้งนะครับผมดังนั้น นี่เก็บไว้เติมนะครับผม โอเค นั้น
อะ
แล้วก็ปิด ทีนี้ ฝาหม้อน้ำนะครับผมเวลาปิด ต้องให้ เข้าร่องแล้วก็ปิด ให้แน่นครับผม โอเคเรียบร้อยไม่ปีนเกลียวนะใส่ท่อยาง เรียบร้อยข้างล่างเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับผม
แรงมาก
แรงมาก
พัดลมแรงเลยอ่ะ
โอ้แรงมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้พัดลมแรงมาก